เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi Plays Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ใน Dragon Nest Revenge นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ <laughs> กำลังคุยกันอยู่นะครับ เรื่องการตีบวกนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้จะมาลง Nest อ่า Typhoon Kim นั่นเองนะครับ แต่เป็น Hardcore นะ อ่ะ ก็ผมยังไม่เคยทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันว่า Hardcore นั้น แตกต่างยังไงกับแบบธรรมดามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็วันนี้เอา Gladiator มาเล่นนะครับ ก็ว่างๆเนาะ ผมชอบเล่นนะครับ Gladiator เนี่ย เพียงแต่มันทำของยากไปหน่อยนะ แล้วก็นั่นแหละ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ยังไม่ได้ทำของด้วยนะครับ เออ นอกจากจะทำของยากแล้วก็ยังไม่ได้ทำด้วย ก็จะมีเลือดอยู่แค่ล้านเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ของก็เดิมๆจาก part ก่อนๆที่ผมเคยลงเลยครับ นี่ยังเป็นเอจิอยู่เลยนะ เออ ผมยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะครับ ทำผิดไปนะ จริงๆมันก็ดันคลิกขึ้นมาได้นิด ได้นิดนึงนะครับ แล้วก็เครื่องประดับก็โล้นๆนะฮะ <laughs> แคสหมด หมดเวลานะ มันก็จะประมาณนี้ <coughs> มี พี Attack อยู่ที่ สองแสน นะครับ อ่ะ คลิ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ธาตุเทิดอะไรนี่ไม่ต้องไปหวังเลยนะ ไม่มีนะครับ จริงๆ ถ้าจะเล่นแบบ อ่า พี Attack เนี่ย ถ้าไม่มีธาตุเนี่ย มันก็ต้องดันคลิให้มันได้เยอะๆนะครับ ทีนี้มันจะได้เยอะ มันก็ต้องมาจาก อ่า ชุด costume แคสนะครับ ต้องเติมเงินซื้อนะ ซึ่งผมก็ไม่มีงบนะครับ ช่วงนี้ก็บ้านๆไปก่อนนะครับ เออ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อาศัย step เอานะ Gladiator เนี่ยเป็นตัวที่มีความสามารถในการ อ่า iframe สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาวนๆ skill iframe กันนะ หลบด้วย iframe ครับเอาไปที ทะลุ ไม่ได้กินกูหรอก เอาไปอีกที ปุ๊บ วิ่งก่อน ใช้ได้ มันใช้ได้ มันใช้ได้ มันใช้อะไร ไม่มีอะไร มันก็ เอาไปอีกที วู้ คลีซ้อน วิ่งก่อนก็ได้ อะไรก็ไม่รู้แหละ เอาไปอีก อีกที ก็เอาไปถีบ เอาไปอีกที เพลินแล้วเราวันนี้บอกเลย นะครับ มากันสามคนนะครับ มา มากับ อ่า เพื่อนๆในกิลด์นะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ามีเซนส์ <laughs> เรามีคนฮิวนะ เราสบายๆเอาไปอีกที เอาไปอีกที รายได้กันรัวๆวันนี้บอกเลยว่าเพลินมาก อื้อเอาไปอีกที เอาไปอีกที จัด skill หนักๆใส่อย่างเดียวครับ เล่น Gladiator เนี่ยมันได้ใจจริงๆ อึส อึส อะ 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 เห็ดอยู่ไหน ผมหาเห็ดไม่เจออยู่นี่ น่าจะตายยกวง ทันว่ะ โอเค อ่ะมาฟาดงวงฟาดงามมาแล้วครับหลบแป๊บหนึ่งนะ โอเค เจาะเกราะปึ๊บปึ๊บคารี่ โอเคผมต้องล่อตัวนี้ออกนะครับโอ้โหเซ็งว่ะ ทำไมต้องเป็นผมผมกำลังเพลินๆในการใส่ skill มันแบบไม่สนใจหน้าอิฐหน้าพรม พายุพายุพายุไอ้หลบโอ้โหโอ้โหโดนนั่นไม่ใช่ไม่โดนเลือดหายวืบเลย นี่เป็นสิ่งที่เราต้องระวังอย่างถึงขีดสุดนะครับก็คือเจ้าพายุอันนี้นั่นเองนะ โอ้แล้วก็โดนเล็งด้วยเจ้าตัวนั้นอีกอึ๊บอ่ะเดินหลบไปเรามาหาเสาฮิวหน่อย นะครับค่อยๆป้อนไปนะ ฟาดใครไม่ใช่ฟาดเราโอเค ฮึบเจาะคลี โหติดกำแพงติดกำแพงเอาไปหนึ่งนัด รัวไปหนึ่งที ติดมุมติดมุมอ้าวซวย ฮึบติด confuse ด้วย อ่ะอันนี้ครับที่แตกต่างจากเดิมนะครับปกติแล้วมันจะไม่ติด confuse นะอ่าเมื่อกี้ติด confuse นะครับหลบ ลูกกระบาดจากฟากฟ้าเนี่ย ก็โอเคครับถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ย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 หมดยังหมดยังหมดยัง หมด move set หมด move set ต่อไปที ปึ๊บเอาไปอีกทีจะฟาดเราเหรอ มันไม่ง่ายหรอกต่อยเฮ้ยทำไมผมโดนตรงนี้อยู่คนเดียวเลยวะไม่ชอบเลย <laughs> เรดเว็บ พังเห็ดอื้อโดนฟาดอ่ะเห็ดพังอยู่ครับ มา finish attack โอ้โห แข็งว่ะ จริงๆมันควรที่จะตายนะ ลายได้ก็ได้ถีบไปอีกที พายุว่ะพายุว่ะผมต้องหลบผมสู้พายุไม่ได้จริงโอเค ต้องฝากเพื่อนนะจังหวะนี้ ก็อ่ะครับ stage แรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็เหมือนว่าจะ อืมไม่แตกต่างจากแบบธรรมดาเท่าไหร่นะครับมีแค่ตอนที่หลบอุกกาบาตนะครับที่มันเป็น confuse นะครับทำให้เรากดยากขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูด่านต่อๆไปกันครับว่าจะเป็นยังไง ผมมาถึงก่อนนี้ผมก็ต้องกดใช่ไหม โดดข้ามหัวมากดไปไงอย่างเท่ ปึ๊บ ไปต่อครับปึ๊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 บอ่าโอเคครับทีนี้เราฝากคนนั้น อ่าฝากคุณแบล็กมาล่านะครับไปกดให้โอเคเราเข้ามา แล้วก็เอาเราบัฟนิดนึง มา รอเขากลับมาอยู่กลับมาทันไหมเนี่ย <laughs> สำหรับอา stage สุนัขจิ้งจอกอันนี้นะครับไม่รู้เป็นหมาป่าหรือเป็นสุนัขจิ้งจอกนะก็ที่แตกต่างไปก็คือว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะ stomp มันจะมีล็อกขาครับแค่นั้นนะแล้วก็กด เอ ดี เอ ดี ครับเพื่อที่ให้มันหลุดจาก stomp นะครับ โดนโดนโดนเจ็บเจ็บก็ถอยฮะ จริงๆแล้วเหมือนว่าเราต้องพยายามล่อมันมาสู้กันตรงกลางๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฮิวจะได้สู้ง่ายๆนะครับ แต่กับบอสที่มันชอบดิ้นอย่างเงี้ย มันก็ยากอ่ะ เออ อ่ะ เอาเข้ามาใกล้ๆหน่อย ดูดูดูมันโดด ดูมันโดด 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 ยังไง ยิง หมั่นไส้ว่ะ ไปทีดิ <laughs> ไปทีดิ มึงโดดอะไรของมึง มาไหม เข้ามา ทำเป็นง้าง ทำเป็นง้าง เออ ปึ๊บ โอเค อ่ะมันชาร์จครับ ใครเอ่ย เล็งผมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย เฮ้ย ไอ้เปิดได้ โชะเขาให้ อะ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 เออโอ้โห หมดหรือยัง หมดมูฟเซต เจาะปุ๊บ เจาะใหม่ อ้าว ไปไหน โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็รอยืนนะ อันนี้เหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยืนอยู่ในวงเขียวแล้วก็คอยหลบ อันนั้นไปด้วยนะฮะ ก็ผมจะพาเพื่อนถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง เดินหน้า อะโดน เจ็บ <laughs> มาเรากดออดิชั่นกัน อันนี้ตัวที่กดนั้นเกรดมันจะเล็กลงหน่อยครับ เออ ของเดิมมันจะใหญ่กว่านี้นะ เอา ธนูสรุปต้องหลบนะครับ ไม่หลบนี่เจ็บมาก โอเค โหจะตายเอา อื้อ ฮึบไอเฟรม โหไม่ได้ โอ้ย เสาฮิวไหนวะ เสาหมด โอเค เราคูลดาวเสากันก่อนนะ เดินนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะถ้าเป็น hardcore เนี่ย เราก็ต้องแบบ ใจเย็นๆสักนิดนะครับ อ่ะ วิ่งว่ะ อ๋อ ไม่ได้วิ่งครับ ยังชาร์จอยู่ โอเค ชาร์จมา ชาร์จหมด ไซโคนไปหนึ่งที แล้วก็ ปุ้ง ฮึบ สองทีซ้อน อื้อ อึ๊บ โอ้โห แล้วกูหลบ หลบออกมาโดนอีกทีเนี่ยนะ อะไรเนี่ย อึด เอ้ย เจาะเกราะ เอาไปทีว่ะ นี่แน่ อึ๊บ จริงๆแล้วต้องสแปมท่านี้บ่อยๆเปล่า มันจะแรงไหม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอเค นี่เหมือนเดิมครับ ก็คอยหลบนะฮะ อย่าอยู่ อย่าอยู่กัน อย่าอยู่นิ่ง ดูดิ ดูดิ ดูมัน ดูมันโจม ดูมันโจมตีดิ อ้าว นี่ไง ล็อกขา เสร็จแล้วสตอม โอเค แบบนี้นะฮะ <laughs> มีคนง่วง อื้อ โอ้ จะถีบมันซะหน่อย เสามาละ เสามาละ โห นี่สู้กันนานเลยนะครับ เพราะว่ามากันแค่สามคนนะฮะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะ อื้อ มันยิงแบบโอ้โหโอ้โหมาก เออ พยายามเจาะไปก่อนเรา มานี่ดิมานี่ดิมาใกล้ๆเจาะปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนแล้ววะอ้าวจบกัน อีกทีครับมา มัน hardcore นะครับเลือดมันก็จะแบบเยอะๆขึ้นมาหน่อยนะ ยิงยังยิงละหลบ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 ด้วยคนหลบด้วยคน ไม่เอาหลบด้วยคนโอเคปลอดภัย กด audition เอสโอเค ที่เดิม ปั๊บใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะพระอ้าว <laughs> สุ่มคนด้วยนะครับสรุปเออไม่ใช่คนเดิมนะ หมดแล้วนี่ หมดแล้วนี่เล่นมัน เฮ้ยอีกแล้วอือหือ เดี๋ยวสิ ยังไม่ทัน อึสอึสอึสเฮ้ยไป ปุ๊บโอเคไงต่อ อีกแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เออ ไปสองที ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบ อยู่ไหน เฮ้ยติดฉากปะเนี่ยโอ้ยิงอันนี้อีกแล้ว ติดฉากติดฉากก็บอกสิชอบเลยติดฉาก ปึ๊บเซิร์ฟเครื่องเบียร์เอาตัวรอด finish attack เข้าหัว จัดไป โอ้ย ก็จริงๆแล้ว damage ที่มันทำได้มันจะไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับอ่าบอสตัวนี้นะแต่คือมันมีความยุกยิกตรงที่ว่ามันจะเต้นไปรอบๆ map ตลอดนะครับแล้วก็ นี่แหละเลือดมันก็เยอะพอสมควรเลยนะเออต้องหาจังหวะในการ เข้าออกเข้าออกสู้กับมันดีๆครับ เป็นอีกตัวน่าตัวหนึ่งตัวที่น่ารำคาญเลยทีเดียวนะอ่า โอเคทีนี้ก็มากันที่ Blacksmith Little John นะฮะ ถีบไปทีแน่แน่นั่นแน่มาถึงกระตืบกันเลย เซนบอกเซนถามว่าตายได้เปล่านี่คืออะไรอยากตายหรือยังไงขี้เกียจเล่นจะนอนดู <laughs> ตรงนี้นี่คือจะนอนดูอารมณ์ว่าจะอู้นะเอ้ยเฮ้ย วิ่งหลบมาได้ว่ะรอดแบบงงๆเอาไป อื้อหูร้อนสวน สรุปว่าเรากลายเป็นเป้าสายตาของมันฮะตอนนี้ เสาแบบโอ้โหอะไรมาก เสานี่คืออลังการมากอื้อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่แน่โอเคตรงนี้ยืนอยู่ในที่ปลอดภัยก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับอ่าที่แตกต่างจากธรรมดานะ ถึงจะยืนอยู่ในโซนปลอดภัยเมื่อกี้นี้ก็ตามนะครับมันจะมียังจะมีไอ้นี่อยู่นะมีการโจมตีเข้ามาอยู่นะครับ อ้าวอ้าวอ้าว อะไรกันล่ะเนี่ยเราไม่ฆ่ามันอ่ะเตะมาเดี๋ยวเคลียร์ให้อื้อ อย่ามาแข็งนะเฟ้ยเออ ซวยละผมว่ามีความซวยละ เตะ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 แล้วเตะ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 แล้วจะไม่ทันแล้วเตะแล้วเตะแล้วโอเค หยิบสามทาง เจาะสวย มันทำอะไรมาเลงใครเอ่ยจะโยนแอนวิลทางนี้สินะนั่นไงล่ะ ไป โอ้ถึงกับสไลด์มานี่แล้วว่ะเรางงเลย อือหืออีกแล้วเอ๊ คือวงที่มันโยนทิ้งเอามันใหญ่มากนะครับเออแล้วมันยังไม่ระเบิดเมื่อกี้นะผมก็เลยเข้าไปรับ skill แบบเต็มๆอีกแล้ว เออโอ้โอ้ shit โอ้ shit ตายโอ้ บ้าเอ้ย จะตายเอาเมื่อกี้นี้หลอดดำเลยนะดีที่ว่าได้เซนนะครับโอ้โหเขามือไวมากเขา heal save ผมแบบสุดชีวิต ช็อตนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับเลยนะ ดูดิลงทุก skill save เพื่อน ระเบิดว่ะอ้าวมีความชิบหายเกิดขึ้นคนละมุมทันไหมโอเครอดอยู่ ตรงนี้ก็คืออยากให้วงมาซ้อนทับกันนะครับไม่มีอะไรมากนะก็แยกออกจากกันนั่นแหละ โอ้มันแข็งจังวะ ไฮเปอร์ไดก็ไม่เข้าด้วยคีไม่ออกเลย <laughs> เออ เอาไปชี้เออ ติดเสาหมดแล้วตอนนี้เสาเยอะมากอ่ะตอนนี้ติด confuse แล้วครับดูซิว่าให้ทำอะไรอ๋อให้หลบอันนี้นะครับอ่ะ confuse นะครับเราต้องกดกลับทางกับทางที่เราเดินปกตินะอ้าวชิบหายแล้วเดินมาเจอกันเออ <laughs> เอ้ย ตาย อ้า โอ้โหรอดไปได้ไงวะเนี่ย เอาเซนตายว่ะงานเข้า <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทิ้งกัน เซนเราเมื่อกี้นอนเป็นศพเลยนะครับเออ สังเกตว่า skill มันแรงมากนะครับเออไม่ใช่ธรรมดาเลยนะต้องเล่นกันแบบต้องระวังตัวนิดนึงนะเมื่อกี้นี้ <laughs> งงเลยพระตาย คือมันติด confuse แล้วมันเดินมาเจอกันนะโอ้โหก็ซวยบอกเลยมันโยนไอ้นี่อีกแล้วหลบผมไม่เอาแล้วผมเข็ดแล้วไอ้แท่งหินเนี่ย <laughs> ระเบิดยังระเบิดไวๆเลยระเบิดให้ไวเลยไม่กล้าเข้าเลย เดี๋ยวเรา skill เลยไปโดนมันนะ <laughs> โอเคเนี่ยครับไม่ปลอดภัยนะมันยังมีระเบิดมานะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมเราต้องหลบนะ อือ ไหลได้อยู่ไหนอีก เจาะปึ๊บปึ๊บ ไอเฟรมเป็นไงล่ะไอเฟรมสแลชหลบได้นะครับท่านี้ ติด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 เว้ยติดเว้ย ให้เปิดได้ เออ ฮึบ เออ อ้าว confuse มาอีกแล้วว่ะ คนละมุมเลย คนละมุมเลย อย่ามายุ่งกัน คนละมุม <laughs> ค่อยๆเดินครับ เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ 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 โดด อ้าว ไม่ต้องโดด ตายกู อ่ะ หูยากมากครับ ตรงนี้มันมี confuse นะ เออ คือมันเดินกลับทางกับทางที่เราเดินปกตินะครับ ทำให้ นั่นแหละ มันก็กะจังหวะในการที่จะ speed ไปทางนั้น คือเราจะกดเดินหน้าไปใช่ไหม มันก็จะเป็นถอยหลังไง เออ แล้วก็โดนแม่งลง skill นี่แหละ เกรดเว็บ ขี้หน่อยลูกพ่อ ไม่ออกเลย ให้ตายเถอะ เออ เจาะคลิมันก่อนครับ อู้แข็งมากอ่ะ อือหือ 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 พุ่งมั่วไปเลยจังหวะนี้ เฮ้อ หูย ยกสาม เตะบอล ใครจะตีเข้าไปตีให้หน่อยครับ ไป เตะบอล เอาสวยละ เออ อึส อึส โอ้ สิบวิ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย มา confuse อีกแล้วอะแม่งมาอีกแล้วเหรอ อ้า อ้า ไปไกลๆกันเอ้ยเอ้ยเราไปทางเดียวกันอีกแล้ว เฮ้ย วันนี้ไม่พลาดละ วันนี้เราไม่พลาดละ นี่ไง เออ โอเคนะครับ ก็คือหลังจากที่มันใช้ลูกบอลนรกบ้าเนี่ย มันจะทำเรา confuse เพื่อให้วิ่งมาที่สุดฉากนะครับ จำกันไว้เลยนะ ก็คือเตรียมไว้เลยนะครับ เฮ้ย เปิดไดเออ มึง มันต้องโดนไดนี่แน่ นี่ โอเค คนเรามันต้องเรียนรู้นะฮะ สองรอบแรกเราโดนบึ้มใช่ไหม รอบที่สามนี่เราจับทางมาได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอติด confuse ปั๊บนี่คือจำไว้เลยครับ พอหลบ ฝูงระเบิดเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือสุดฉากนะครับที่ต้องไปหลบกัน อ่า มันเล็งเราด้วยแหละ บอสนี่แหละทีนี้ที่เป็นปัญหา แต่รู้สึกว่าไม่มีอะไรแตกแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่า skill แรงๆมันก็จะมีบอกอยู่แล้วครับว่ามันจะลงพื้นเมื่อไหร่นะ อย่างเงี้ย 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 เต็มเต็ม โอ้ เจ็บ เฮ้ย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 เดี๋ยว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  ขอเจาะหน่อยนี่แน่ เลือดมันเยอะมากเลยว่ะ มันจะทำอะไรแปลกๆไหม มาแล้วสปินมาแล้ว ใครอ่ะ กูนี่ว่ะอ้ายนี่ครับ อันนี้สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือว่ามันจะมีคลื่นดาบออกมาด้วยนะฮะในจังหวะในระหว่างที่มันหมุนนะครับ ต้องคอยหลบคลื่นดาบไปในตัวด้วยนะ อ่า แบบธรรมดาไม่มีอย่างนี้นะครับ เอ้ยอ้าวอ้าวดูดเอ้ยโอ้โหสุดขอบพอดี นี่แน่ โอ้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 ไม่โดนเรารอด บอสมันแบบว่านี่มากเลยอะ เลือดมันเยอะ ไหลได้เออฮึบ ถีบไม่โดนโอเคถอย กลางแมปเผาบ้านมะเนี่ย เผาบ้านมะเนี่ยอ่าโอเค เอาไปก่อนเลยลูกนึง เออโอ้ย หูกำลังไล่ได้เลยนะเรากำลังจะแบบถีบเข้าหน้ามันเจออย่างนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะ อะไรอะไรอีกดูดอีกแล้วโอเคดูดมาได้ฮะ อื้อหือมันยังดูดอยู่ โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมครับวิ่งเข้าไปนะ ปึ๊บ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  เจ้านี้ใช้ไม่ได้บ้าเอ้ย <laughs> โอ้โหอันนี้แข็งด้วย เออ เออนี่แหละที่รอใช้เมื่อกี้นี้นะครูดาวอยู่นะ <laughs> สปินอีกแล้วเหรอ อ๋อสปินแค่ข้างในโอเค อยู่ไกลๆเอ้าเอ้านี่ของใหม่นะครับเออออกไปข้างนอกแล้วไม่ยิงพายุเข้ามานะ เสาฮิวมาแล้วเสาฮิวมาแล้วเราอยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน มาแล้วหน้าจอดำอันนี้แตกต่างโอ้โหกด ไอ ดี ก่อนนะฮะแล้วก็ หลบอือหือโอเค ในระหว่างที่จอดำจะโดนล็อกนะครับต้องกด เอ ดี ก่อนนะเออให้หลุดออกมานะครับถึงจะสามารถวิ่งหลบได้ นี่เป็นสิ่งที่แตกต่างจากธรรมดานะฮะ ที่เหลือก็เป็นเนี่ยแหละ move set แบบว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมของมันนะ เอ้ยเออ iframe ไม่ทัน ใครที่คล่องๆหน่อยจังหวะ iframe อะ Circle Break ของสาย Warrior ยังใช้ได้นะครับถ้าอัพมาถึงเลเวลหกแล้วนะเออเผื่อใครไม่รู้ มันสามารถใช้แทนค่า iframe ต่างๆได้นะครับตายครับผม <laughs> โอ้โหกระโดดเข้าไปแล้วแบบมันไม่ให้เราตั้งตัวนะมันมาสามดอกรวดนะฮะนอนไปครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอเกิดก่อนนะหาเหลี่ยมเกิดดีๆก่อนนะ หาเหลี่ยมเกิดก่อนนะ คืออย่างที่บอกเลือดผมน้อยนะครับเลือดผมมีแค่นี้เองนะล้านนิดๆเท่านั้น มันทำอะไรอีกอะ ยิงพายุหรือเปล่าอยู่ข้างนอกเห็นมันยิงพายุเข้ามารอบนึงโอเคไม่ครับวิ่งเฉยๆ ไป โอ้โห สตอมเร็วมากครับจังหวะนี้ จะตายเอาอีกแล้วนะ ฮิวดิ ทำไมสาวฮิวไม่ฮิวเรา เออ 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 อีกแล้ว โอ้ช่วงหลังๆเนี่ย skill มันแต่ละ skill นี่แบบว่าไวมากครับ แบ็คมาล่ายังตายไปอีก ตายตายเหมือนกันนะครับ มาอีกแล้ว จอดำ เอ ดี เอ ดี หลุด หลุดแล้วรอ รอ อึด อ่า โอเค ตายไปคนละรอบสองรอบนะฮะจังหวะนี้ ถอยมาหน่อยว่าเราเห็นไหม ชูไม้ชูมือเนี่ยก็ตั้งท่าไว้ไว้หน่อยก็ดีนะ กด Audition โอ้โหโดนไฟก็เจ็บอ่ะ เอา เออ control ฮิวตัวเองไปเรา อีกแล้ว เออ สองหลอด สู้ๆเว้ย เฮ้ย โหดมาก โหดมาก บอกเลย โหดกับเรามาก <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เราเลือดน้อย ไม่แข็งจังวะ เออ พอแล้วมั้ง อย่างนั้น ยศหน้า ไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ Hyperdrive ไม่ได้ใช้ ไม่กล้าใช้นะ ผมกลัวมันทะลุเลยไปว่ะ นั่นไง เลิก <laughs> พูดปั๊บเอาเลยนะ โอ้โห กำลังจะบอกว่านะ พอใช้ Hyperdrive มันจะแบบประมาณเนี้ย เออ กลัวแต่เลยไปโดนไฟนู่นนี่นั่น กลายเป็นว่าเข้าไปโดนแม่งสปินกลับมาเลยนะ อื้อหือ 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 เอ้ย เอ้ย ต้องระวังครับ หลังๆ skill มันไวแล้วนะ คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้เราได้หลบเท่าไหร่แล้วครับ อันนี้ก็เช่นกัน นี่ไง เห็นไหม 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 รัวๆมาเลย เห็นไหม เห็นไหม อื้อ เลิกหวังจะใช้รายได้แล้วถีบได้เลย ช้า <laughs> ตอนนี้ ใช้เสร็จก็เอาตัวเองออกมาให้ได้ครับตอนนี้ ดูดิ อื้อหือ กิ้งหลุนๆไปเรา อื้อ อื้อ อื้อหือ ติดเสา อยู่ไหนวะ อุ้ย เริ่มมีลูกหนักเยอะมาก เกมเวฟ สวย สวย โอ้โห คลิรัว เยี่ยม ไปเลยลูกพ่อ อีกแล้วว่ะ เอ ดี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  หลุด โอเค รอครับ พุ่ง อึด โอเค เอาไปที อยู่ไหน อยู่ไหน ตอนนี้เลือดมันเหลือแค่หลอดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่เราสามารถใช้ finish attack ได้ ตอนนี้ต้องรีบสแปมแล้วฮะ แต่ cooldown แม่งนาน เรื่องของเรื่อง นานโคตร เอ้ย โดนอีก โดนอีกแล้ว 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 โอ้โห เมื่อกี้ที่ตายก็เซตเนี้ย <laughs> อะไรของมึง finish attack มาสักที มาแล้วลูกพ่อ เอาไป เอ้ย เออ สวย เนี่ย เป็นไง ความรุนแรง สวนกันไปเลย มาสิ เออ ให้มันรู้กันไป เฮ้ย <laughs> เด้งเก่งมากครับ เด้งกันเป็นลูกขนุนเลย <laughs> โอ้โหโหดมากครับ เออ จริงๆถ้ามีเลือดเยอะกว่านี้มันก็จะเล่นได้ง่ายกว่านี้นะครับ อย่างไอ้เจ้า Arch Heretic ของผมเลือดมันสองล้านนะ มันก็จะพอทนทานในการที่จะรับ damage ได้นะ ตอนนี้เราก็ต้องอาศัยหลบเก่งๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับในการลง Typhoon Kim Return นะครับ แบบ hardcore นั่นเองนะ อันนี้มาเทพซ่านะครับ ลงกันแค่สามคนนะครับ มากับสมาชิกในกิลด์นะ ไม่ได้หาคนนอกเข้ามาเลยนะครับ ก็เลยจะตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าเล่นกันดีๆผมว่าเขาไม่ตายกันหรอก เออ มีผมนี่แหละ เลือดมันน้อยไง เออ เวลาโดน combo ชุดหนึ่งมันไม่ไหวนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับใน part นี้ ไว้มาเจอกันใหม่ได้ใน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Be ready, burn up liars in the golden night. 畳消さる罪などない。 Hold me cry out loud till it's better luck. Don't hear us.